ทรงพระเจริญ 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 ในหลวงทรงพระเจริญไหมคะในหลวง พระราชินี ทรงพระเจริญ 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 อุ้ยในหลวงทรงพระหล่อมากเลยไหมคะ ทรงพระสง่างาม ทรงพระเจริญ ทรงพระหล่อมากเลยคะ
วันนี้